อ่ะมาเรื่องราวต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวของสาวๆกันบ้างนะน้องนุ่นแพรวาค่ะสาวคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาวค่ะที่โด่งดังแล้วก็น่ารักมากๆจากซีรีส์ Girl Love เรื่องดังนะคะคุณผู้ชมค่ะพี่ว้ากคะรักหนูได้ไหมตอนพิเศษค่ะเขาบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้สนุกแน่นอนสนุกอย่างไรบ้างไปฟังจากปากน้องนุ่นและน้องแพรวากันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวาพุทธิชาค่ะ
นุ่นธัญญพัทธ์นะคะ พวกเรานะคะเป็นนักแสดงจากเรื่องซีรีส์พี่ว้ากคะรักหนูได้ไหมค่ะ
ครบจบ แค่แค่นี้เลยทุกอย่างที่พูดมาค่ะ
ครบรบจบ
หวานเปรี้ยวแซ่บเศร้ามาหมดอู้
ค่ะ ครบรบค่ะทั้งดราม่าข้างรักเอ่ย
ผลักกันตบกัน
โอ้โห
ไม่ไม่จริงค่ะไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงอันนี้พูดเล่นนะคะ ก็ได้ได้อ่า
หรืออาจจะจริง
ได้เรียกว่าแซ่บแน่นอนค่ะ
วี ที วี ค่ะ
ค่ะสำหรับนุ่นก่อนนะคะ นุ่นก็รู้สึกว่าเออเป็นการเติบโตตัวละครที่มาไกลมากๆเลยนะคะ จากตอนแรกที่แบบว่าวรางเขาก็จะตึงๆเนาะเขาจะแบบว่าแอบอ่ารักเพื่อนอะไรอย่างนี้แอบรักเพื่อนข้างเดียว แล้วก็เขาจะแบบเอากฎเกณฑ์เหนือความรู้สึก แต่พอมาซีรีส์ภาคนี้แล้วเนี่ยในเมื่อเมื่อในเมื่อเขามีความรักแล้ว แล้วความรักของวรางเนี่ยก็เป็นแบบว่านุ่มนวลนะคะ ก็มาดูกันว่าวรางเขาจะแบบว่าอ้อนน่ารักขนาดไหน
ว้าว
เออ
อย่า
เก็บไว้เยอะ
เขาตึงไงเขาตึง
ถูกคือคือบอกได้เลยนะคะว่าซีซั่นที่แล้วนะคะ กว่าจะยิ้มเนี่ยยาก แต่ซีซั่นเนี้ยไม่ยิ้มมายาก
อันนี้ special ค่ะ
เออ special นะคะ special
special special
ลิ้นพันไปแล้วค่ะ ลิ้นพัน special นะคะ
special นะคะ อย่าค่ะส่วนปรางนะคะก็คือภาคหนึ่งเราเป็นเด็กที่แบบว่าเป็นความรักที่รักแรกค่ะ
ปลางอะ
puppy love เลยแบบว่าเราไม่ได้คิดอะไร ก็รักแบบแอบชอบก็อยากได้ก็คือได้
อืม เออ
<laughs> ได้ปุ๊บพอเอ่อ special อี พี ก็คืองงเลย เพราะว่าจากตอนแรกที่เราแบบว่าเป็นความรักที่สดใสมากแบบยังไม่ได้มีอะไร
อื
แต่ทีนี้พอเป็น
ม
special มันมีตัวแปรเข้ามาค่ะทุกคน
ถูก
เป็น feel ละครหลังข่าวเลย
เออ
เลยนะคะบอกเลยว่าเข้มข้นจัดจ้านแน่นอน
ค่ะยังต้องรอติดตามค่ะ
คือก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเราเป็นขี้เขินมาก เราแบบอายแบบเราเขินพี่วรางมาก เราแบบว่าพี่เขาคือคนที่เราแอบชอบมานานมาก
อืม
แต่ว่าพอเป็น special เรารู้สึกว่าเราเป็นแฟนละ <laughs> เราเป็นแฟนแล้วเราก็มีความกล้าทำมากขึ้น
เออ เออทำอะไรอ่ะ
เออ เออ
ในนึกถึงวันวานของปีที่แล้ว เพราะว่าเราห่างหายจาก character ตัวเวลาประมาณหนึ่งปี ก็รู้สึกว่าพอได้กลับมาแบบว่าเขาเรียกอะไรเวิร์กช็อปก็แบบอุ๊ยว่าเราเติบเธอเติบโตขึ้นมากเลยเหมือนเราส่งตัวละครกับหนังสือแล้วเนาะปีที่แล้วเราเหมือนเราแบบว่าเข้าไปหนังสืออีกแล้วแบบไปเห็นการเติบโตของเขาอีกก็รู้สึกว่าเอ้ยวลางเธอมาเธอเติบโตในทางที่ดีมากๆเลยความคิดเธอก็แบบในทางที่ดีก็ขอบคุณวลางที่แบบว่าช่วยสอนในชีวิตจริงด้วยว่าแบบแบบมีความรับผิดชอบอะไรแบบว่ามากขึ้นก็แบบว่ารู้สึกดีใจค่ะที่ได้กลับมาเป็นตัวละครวลางอีกครั้งค่ะ
สำหรับหนูนะคะ ตัวปรางก็คือรู้สึกภูมิใจนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นเด็กม หก แล้วก็สอบเข้ามหาลัย เพราะว่าก็ไม่ได้มีความฝันอะไรมากมาย แต่ว่าพอเขาเรียนจบปุ๊บก็ได้มาเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็มีบทบาทที่เป็นเจ้าของร้าน เราก็เลยรู้สึกว่าเขาดูโตขึ้นมาก รู้สึกภูมิใจนะคะ ที่โตขึ้นมามีความรับผิดชอบเป็นผู้ใหญ่ที่ดีค่ะ
ก็รู้สึกว่าหนูกับแพรวาก็ทำงานด้วยกันแบบง่ายมากๆค่ะ ด้วยที่เราแบบว่าทำงานด้วยกันทุกวันอยู่แล้ว แล้วเราก็เป็นสมาชิกคอสมอสอยู่แล้ว เหมือนแบบว่าเราคุยกันตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็จะช่วยกันอยู่แล้ว
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นการเติบโตของตัวตัวละครนะฮะเติบโตขึ้นมากๆเลยนะฮะ